สวย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หลุมสิบสี่ที่สนามโลตัสวัลเล่นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ challenge กันว่า พาร์สี่สั้นสองร้อยเก้าสิบหกหลาพี่ชายจะตี one on ได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับเราไปดูที่ลูกอะ สองร้อยเก้าสิบหกหลานะฮะเห็นครับนี่เราก็ตีมาเกือบเกือบ on นะฮะเหลือประมาณสองฝ่ามือ ปกติผมเองจะตี driver อยู่ประมาณสักสองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบหลานะครับแต่วันนี้เราใช้ คันตาน่า SWORD Hi COR ก็เพิ่มมาประมาณเกือบสามสิบหลานะครับผม ยังไงก็ ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับทางช่องตีกอล์ฟตกปลา ดีครับเราเจอกันใหม่ครับผม อันนี้